สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมโค้ชอภพรนครนายกกลางวันบิดกลางคืนซอยจะมาสอนพวกคุณเกี่ยวกับเรื่องของ Spin Move Spin Move เป็นท่าพื้นฐานที่ใช้ในระยะ baseline นะครับโดยคนที่เห็นก็คือพอกซอครับที่ใช้บ่อยแล้วเราจะใช้ในกรณีที่มีคู่ต่อสู้นะครับอยู่ข้างหลังเราหรือว่าข้างๆเรานั่นเอง อันดับแรกที่ต้องทำนะครับนั่นก็คือรับบอลแล้วก็ลงขาคู่แบบนี้ครับใช้ขาที่อยู่ใกล้ baseline นะครับเป็นขาหลักแล้วหมุนตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อเข้าหาห่วง ที่สำคัญนะครับเวลาก้าวนะครับให้ก้าวก้าวแรกนั้นเป็นก้าวที่ยาวนะครับและทิศทางมุ่งเข้าไปที่ห่วงเลยครับไม่ใช่เส้น baseline สำหรับในการก้าวนะครับให้ขาแขนแล้วก็บอลนั้นหมุนไปพร้อมกันแบบนี้ครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าการหมุนไปพร้อมกันแบบนี้จะเป็นการเอาหลังบังไม่ให้คู่ต่อสู้นั้นเอามือมาล้วงบอลเราได้ครับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับ Spin Move ของเราเราสามารถ reverse layup แบบนี้ก็ได้ครับ ในท่านี้นะครับเราจะวางบอลซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตามสเต็ปเท้าที่เราวางไว้ ในกรณีแรกนะครับคือการหมุนไปแล้วก้าวหนึ่ง สองครับแล้วก็วางตามปกติครับสังเกตดูเท้าให้ดีนะครับ เราหมุนไปทางด้านขวานะครับ คือก้าวซ้ายก่อน แล้วตามด้วยขวา แล้วก็ปล่อยซ้ายครับ เหมือนกับ layup ซ้าย ส่วนในกรณีที่สองนั้นคือการเพิ่มจังหวะมาอีกหนึ่งจังหวะนะครับ นั่นก็คือการเคาะไปก่อนซ้ายขวาครับ แล้วก็ตามด้วยซ้ายอีกหนึ่งก้าวครับ ท่านี้จะช้ากว่าท่าแรกนะครับ แต่ว่ามีความมั่นคงในการปล่อยบอลมากกว่า ซึ่งในกรณีที่สองนะครับ บางคนอาจจะลงขาคู่พร้อมกันก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้หลักการเดียวกันครับ และในท่านี้นะครับไม่ว่าคุณจะปล่อยบอลด้วยมือไหนนะครับ เวลาปล่อยบอลให้เล็งไปที่เส้นขอบตรงนี้ครับ การปล่อยบอลชิงแป้นจะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการลงห่วงมีมากขึ้นอีก ทั้งคู่ต่อสู้จะอยู่ข้างหลัง คุณมีโอกาสทำให้ได้ฟาวล์ลงอีกด้วย และข้อสำคัญที่ควรจำไว้ก็คือต้องเร็ว ท่านี้คือการชิงจังหวะในการทำแต้มก็จริง แต่ว่าคุณก็อย่าลืมว่าบริเวณใต้แป้นนั้นมีคนป้องกันมากกว่าหนึ่งคน คุณจะต้องเร็วกว่าคนที่ป้องกันคุณแล้วก็คนที่รอซ้อนอยู่ด้วย ทีนี้เรามาดูเทคนิคนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Spin Move ของเรานะครับ นั่นก็คือการใช้หลังดันก่อนครับ ดูว่าคู่ต่อสู้นั้นดันไปทางด้านไหน ถ้าหากว่าคู่ต่อสู้ดันป้องกันด้านไหนก็ให้เราพลิกไปทางด้านตรงข้ามครับ เช่นถ้าเขาดันมาที่ไหล่ซ้ายของเราก็ให้พลิกไปทางด้านขวานะครับ แบบนี้ ถ้าหากว่าเขาดันมาที่ไหล่ขวาก็ให้พลิกมาทางด้านซ้ายแบบนี้ครับ พลิกไปพลิกมาเอาจนเผ็ดนะครับ เรามาดูสรุปแล้วก็หัวใจสำคัญของ Spin Move กันบ้างนะครับ ทีนี้ข้อหนึ่งครับนั่นก็คือเราต้องรู้ว่าเขาดันมาทางด้านไหน ข้อที่สองก็ให้หมุนไปทางด้านตรงข้ามครับ แล้วก็ข้อสามมองหาห่วงครับท่าที่อยู่ในคลิปตอนนี้อาจจะไม่เหมือนกับที่สอนตอนแรกนะครับ ก็ใช้ได้แต่ว่าแนะนำให้ใช้ท่าแรกที่เป็นเบสิกดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าแช็กนั้นใช้หลังชนโนอาก่อนนะครับ แล้วค่อยหาทิศทางไปครับ ดูนะครับ ในจังหวะนี้ครับ แช็กนั้นใช้หลังดันไปก่อนนะครับทำให้โนอาต้องดันกลับไปครับ จะสังเกตได้ว่าตัวของโนอานั้นจะพุ่งไปข้างหน้านะครับ ทีนี้พอมาในจังหวะที่สองแช็คใช้โอกาสเหมือนเดิมครับ แต่ว่ารู้ว่าโนอานั้นจะพุ่งมาก็เลยหมุนหลบไปครับ ใช้แรงของโนอาให้เป็นประโยชน์นะครับในจังหวะนี้ มาดูช้าๆกันอีกทีครับเนี่ยครับโนอาดันไหล่ขวาของแช็คก่อน แล้วพอดันครั้งที่สองแช็ครู้ครับก็เลยหมุนไปทางด้านซ้ายครับ แล้วก็จบสกอร์แบบ Shaqtin' a Fool มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ คนที่ใช้ท่านี้ได้ดีนั่นก็คือพอกซอครับ คือใช้จังหวะแล้วก็ความเร็วที่เหนือกว่านะครับ จะสังเกตมือขวาของพอกซอนั้นจะใช้มือป้องกันไม่ให้หลุยส์สกอล่าล้วงบอลด้วยนะครับ หรือในบางกรณีก็ไม่ต้อง post move นานก็ได้นะครับ ใช้ความเร็วพอรู้ว่าคู่ต่อสู้อยู่ทางด้านข้างก็ให้หมุนไปเลยครับ แบบเดิร์กโนวิสกี้ครับ ดูนะครับในจังหวะนี้ครับ เดิร์กไม่ต้องรอให้อีบาก้ามาดันอะไรมากครับ แต่พอเดิร์กรู้ว่าอีบาก้าเปิดช่องตรง baseline ก็หมุนไปเลยครับอีกด้านหนึ่งฮะยังไม่ทันได้มาโดนตัวเลยครับ หากชอบใจโปรดกดไลค์และแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ